สวัสดีครับลูกครับสำหรับบทต่อไปนี้ครับจะเป็นเรื่องของงานและก็พลังงานครับหนูครับ เนื้อหาสาระบทนี้นี่กำลังดีเลยครับหนูครับไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไปนะครับกำลังดี เดี๋ยวเราค่อยๆเรียนกันทีละหัวข้อนะครับทีละอันทีละอัน แล้วในขณะที่เรียนนั้นหนูก็ค่อยๆทยอยจดสรุปตามก้นครูไป เขียนเป็นรูปภาพสวยๆอย่างเงี้ยครับหนูครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยๆจดนะครับหนูครับ ตอนนี้ยังไม่ต้องนะครับ อันนี้ครูโชว์ให้ดูเฉยๆเดี๋ยวค่อยจดเดี๋ยวค่อยทำครับ เอาว่าแล้วเราจะมาเข้าหัวข้อที่1กันเลยครับ หัวข้อที่1นั้นเป็นเรื่องของงานครับหนูครับ อันว่างานเนี่ยนะครับหนูครับ ปกติแล้วเราจะเขียนสัญลักษณ์แทนด้วยตัว W ครับ งานครับ work ครับหนูครับ แล้วถ้าใครอยากจะหา W อยากจะหางานเนี่ยนะครับหนูครับ ให้หนูใช้สูตรว่า W จะมีค่าเท่ากับ F คูณ X ครับ เมื่อ W นั้นเหลือก็คืองาน ส่วน F ตัวนี้คือแรงครับหนู F ตัวนี้คือแรง X ก็คือระยะการกระจัดระยะทางตามแนวแรงนั้นครับหนูครับ เอาจดไปก่อนจดไปก่อน จดนิดเดียวพอครับหนูเอาแค่นี้พอนะครับเดี๋ยวเรียนต่อก็ค่อยจดเพิ่มแต่ตอนนี้นะหนูนะเอาแค่นี้ก่อนเนาะเอาจดไป จดสวยๆครับหนูเขียนเส้นเขียนสายอย่างมีสมาธิลากไปงามๆมันจะทำให้หนูจำครับหนูถ้าหนูค่อยๆลากให้มันสวยงามนี่เดี๋ยวมันจะจำครับเพราะฉะนั้นเอาสวยไว้เอาสวยไว้นะครับ ทีนี้ครับหนูอันว่าแรงเนี่ยนะครับมันจะมีหน่วยมาตรฐานเป็นนิวตันนะครับแรงนะครับมีหน่วยเป็นนิวตันส่วนระยะทางระยะการกระจัดนั้นจะวัดหน่วยกันเป็นเมตรครับหนูแรงเป็นนิวตันระยะการกระจัดเป็นเมตรแล้วหนูเอา2ตัวนี้ไปคูณกัน คูณเสร็จปั๊บได้งานครับได้ W งาน W ที่หนูได้ออกมานั้นมันก็จะมีหน่วยเป็นนิวตันคูณเมตรตามไปโดยอัตโนมัติครับหนูครับเอาเพราะฉะนั้นหนูจดจำมาอีกครับงานเนี่ย W เนี่ยมันจะมีหน่วยเป็นนิวตันคูณเมตร และ ไอ้คำว่านิวตันคูณกับเมตรเนี่ยนะหนูนะปัจจุบันเนี่ยเราจะรวมเรียกมันสั้นๆเสียใหม่อีกอย่างหนึ่งครับว่าเป็นจูลครับ เพราะฉะนั้นงาน W เนี่ยมันเลยมีหน่วยเป็นนิวตันเมตรก็ได้หรือเป็นจูลก็ได้จูลมันก็คือนิวตันเมตรนิวตันเมตรก็คือจูลครับอันเดียวกันนะครับหนูครับอันนี้เป็นเรื่องหน่วยของมันเอาจดไปด้วยจดไปด้วยเอาให้มันครบเครื่องนะครับ จริงๆก็ไม่ได้ยากอะไรครับหนูอยากจะหางานอยากจะหา W อ่ะหนูก็แค่เอาแรงคูณระยะทางเอา F คูณ x F ก็คือแรง x ก็คือระยะทางระยะการกระจัดเอา2ตัวนี้คูณกันคูณได้เท่าไหร่ไอ้นั่นน่ะเขาเรียกเป็นงานจอดครับจบครับง่ายๆสบายๆแต่ก็เพิ่มไปหน่อยนะครับงานเนี่ยมันจะมีหน่วยเป็นจูลหรือนิวตันเมตรอันเดียวกันครับจูลกับนิวตันเมตรนี่คืออันเดียวกันครับเป็นหน่วยของงาน เสร็จแล้วก็ลองมาดูตัวอย่างโจทย์กันสักนิดครับหนูครับอ้าวโจทย์บนจอหนูค่อยๆอ่านครับ อุ้ยไอ้ข้อนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับหลายคนทำเสร็จคิดในใจสำเร็จไปแล้ว ดูครูเฉลยนะครับหนูครับ ข้อนี้เขาบอกว่าเขาออกแรงลากวัตถุอย่างนี้ไปในแนวราบคือไปในแนวขนานพื้นอย่างเงี้ยนะครับด้วยแรงเท่ากับ6นิวตันอันว่าแรงนั้นก็คือตัว F ละครับตัว F เสร็จแล้วมันเคลื่อนไปข้างหน้าครับได้ระยะทาง3เมตร3เมตรตัวนี้หรือก็คือระยะทางระยะการกระจัดมันก็คือ del x ครับหนูครับเฮ้ยบางคนเห็นสามเหลี่ยมเห็นเดลตรงเดลต้าแล้วกลัวอุ้ยไม่ต้องไปกลัวหรอกหนูมันก็คือตัวแปรตัวหนึ่งอ่ะมันก็คือระยะทางระยะการกระจัดก็คือ3นั่นแหละ เสร็จแล้วก็ให้หนูหางานว้ามันจะไปยากอะไร อยากจะหางานหนูก็แค่เอาแรงคูณกับระยะทางครับหนูครับอันนี้หนูก็แทนค่าเลยนะครับแรงก็คือ6ครับระยะทางก็คือเท่าไหร่นะครับ3เนี่ยคูณกันสำเร็จเสร็จปั๊บได้งานทันทีเอาใครยังทำไม่สำเร็จก็คิดเองให้ได้อย่างครูนะครับแล้วก็จดบันทึกไปให้มันสวยงามนะครับ เอาแล้วตกลงตอบเท่าไหร่ครับเนี่ยก็เอา6คูณ3ได้18นะหนูเนาะได้18อ่ะแล้วหน่วยเป็นอะไรครับงานนี่มีหน่วยเป็นอะไร18นี่มีหน่วยเป็นอะไรครับหนู อันว่าแรงเนี่ยมันมีหน่วยเป็นนิวตัน ส่วนระยะทางเนี่ยมันมีหน่วยเป็นเมตรแล้วหนูเอามันไปคูณกันครับเอาไปคูณกันเพราะฉะนั้นงานที่ออกมาเนี่ยมันก็เลยมีหน่วยเป็นนิวตันคูณเมตรครับหนูครับเนี่ยหน่วยของงานครับเป็นนิวตันคูณเมตร และไอ้คำว่านิวตันคูณเมตรเนี่ยปัจจุบันเราจะเรียกสั้นๆอีกอย่างหนึ่งครับว่าเป็นจูลครับเนี่ยครับนิวตันเมตรเนี่ยเรียกว่าเป็นจูลเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบนะครับงานมีค่าเป็น18จูลเรียบร้อยครับหนู เอาตรวจเช็คดูครับ จริงๆแล้วเนี่ยหนูอยากจะหางานอยากจะหา W เนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับก็แค่เอาแรงคูณระยะการกระจัด2ตัวคูณเสร็จปั๊บก็ได้งานเลยจบละ แต่ครูมีอะไรใครอยากจะเสริมเพิ่มเติมสักนิดนึงไอ้สิ่งที่ครูอยากจะเสริมอยากจะเพิ่มให้มี3อย่างครับ1 2 3นะครับมี3อย่างเอาทีละอย่างแล้วกันนะเอาทีละอย่าง อย่างแรกเลยครับหนูเขาว่ากันว่า อันว่าแรงการระยะการกระจัดที่หนูจะเอามาคูณกันได้นั้น F กับ X ที่จะเอามาคูณกันได้นั้นมันต้องอยู่ในแนวที่ขนานกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นโจทย์ข้อเมื่อตะกี้ หนูออกแรงลากไปในแนวนอนครับเสร็จแล้วระยะทางมันก็เคลื่อนที่ไปในแนวนอนด้วย อย่างนี้ครับหนูครับไอแรงกับไอระยะทางเนี่ยมันอยู่ในแนวขนานกันครับเนี่ย F กับ del x อยู่ในแนวขนานกันก็ถ้ามันอยู่ในแนวขนานกันอย่างเงี้ยหนูสามารถเอาแรงกับระยะทางเนี่ยไปคูณกันได้คูณได้เท่าไหร่ก็ตอบงานเป็นอันนั้นเลยนะครับ จำไว้จำไว้มันต้องอยู่ในแนวขนานกัน F กับ x ต้องขนานกันถึงจะเอามาคูณกันในสูตรเอามาใช้ในสูตรนี้ได้นะครับ แต่ ระวังสุดๆระวังอีกอย่างระวังว่าแล้วถ้าแรงกับระยะทางแรงกับระยะการกระจัดมันเกิดตั้งฉากกันขึ้นมาไม่ขนานครับ อย่างเช่นหนูออกแรงยกขึ้นออกแรงแบกขึ้นออกแรงยกขึ้นข้างบนเสร็จแล้วหนูเดินไปข้างหน้าบนพื้นราบในแนวราบ ไอ้อย่างเงี้ยแรงกับระยะการกระจัดมันอยู่ในแนวตั้งฉากกันครับออกแรงยกขึ้นแต่ว่าเดินไปในแนวราบอย่างเงี้ยมันตั้งฉากกันไม่ขนานอย่างเงี้ยไม่ขนาน ถ้ามันตั้งฉากมันไม่ขนานไอ้อย่างเงี้ยห้ามเอาแรงกับการกระจัดไปแทนค่านะห้ามเอา F กับ x ไปคูณกันนะห้ามคูณนะ ไอ้อย่างเงี้ยให้ตอบงานเป็นศูนย์เสมอครับถ้าเจอแรงกับ x ตั้งฉากกันเนี่ยตอบ W งานเป็นศูนย์ทันที เอาหนูจดไปครับจดไป มันต้องขนานครับถึงจะเอามาแทนค่าเข้าสูตรคูณกันในสูตรถ้ามันตั้งฉากเมื่อไรตอบศูนย์งาน W เป็นศูนย์ทันที และนี่แหละคือสิ่งที่ครูจะต้องให้หนูระวังเป็นประการที่หนึ่งอยากเสริมเพิ่มเติมเป็นประการที่หนึ่งครับหนูครับ จดสวยๆครับมันจะได้จำอยู่ในห้องสอบก็ต้องระมัดระวังนะครับ เอาลองมาดูตัวอย่างโจทย์ซะเลยครับหนูครับโจทย์บนจอโจทย์บนจอรอเลยแล้วกันนะครับมี3ข้อย่อยครับหนูมี3ข้อย่อยกขคนะครับมี3ข้อ เขาให้หนูคำนวณหางานทีละข้อครับ ไอ้ข้อที่หนึ่งนี่ก็ง่ายเนาะหนูเนาะ เนื่องจากว่านะครับ แรงกับระยะการกระจัดเนี่ยมันอยู่ในแนวขนานกันแล้วจะหางานอย่างเงี้ยใช้สูตรได้ใช้สูตรได้คำนวณได้หนูก็แทนค่าแรงแทนค่าระยะการกระจัดแล้วเอาไปคูณกันได้ครับอย่างนี้มันก็จะได้งานออกมามีค่าเป็น15จูลเคร นั่นขอไก่ แล้วขอไข่ล่ะขอไข่เนี่ยออกแรงยกขึ้นข้างบนแต่ว่าเคลื่อนไปในแนวราบไอ้อย่างนี้แรงกับระยะทางตั้งฉากกันถ้ามันตั้งฉากเนี่ยห้ามคำนวณนะครับห้ามคำนวณนะครับไอ้เจออย่างนี้แล้วต้องตอบงานเป็น0จูลทันทีตอบงานเท่ากับ0จูลจบเรียบร้อยนั่นขอไข่โอเคไหมโอเคไหมเช็คไปขอไก่ขอไข่เช็คไปโดยดี เสร็จแล้วขอควายขอควายเนี่ยหนูแรงเนี่ยมันอยู่ในแนวเอียง60องศาเอาตาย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  ขนานก็ไม่ขนานตั้งฉากก็ไม่ตั้งฉาก เอียง60องศาอีกต่างหากแล้วโดนโจทย์อย่างนี้ทำไงดีวะโดนโจทย์นี้ทำไงดีวะ ก็ยังไม่ยากครับหนูครับครูแนะนำว่าให้หนูทำการแตกแรงตัวที่เอียงนี่ซะก่อนครับ แรง F เนี่ยมันเอียง60องศาหนูแตกเลยแตกเลย แตกขึ้นไปข้างบนเนี่ยสักอันหนึ่งแล้วแตกลงมาข้างล่างนี่อีกอันหนึ่งนี่แตกแรง F ครับแตกแรง F อ่านว่าแรง F เอียง60ถ้าหนูแตกลงข้างล่างนะแตกลงข้างล่างนะหนูนะไอ้ตัวล่างเนี่ยมันอยู่ติดมุมครับอยู่ติดมุมถ้ามันอยู่ติดมุมแตกแล้วย่อมได้ F cos 60ครับ แล้วถ้าแตกขึ้นข้างบนไอ้นี่ไม่ติดมุมถ้าไม่ติดมุมแตกแล้วย่อมได้ F sin 60นี่มันต้องแตกแรงอย่างนี้ก่อน พอแตกแรงเสร็จปั๊บหนูอยากจะหางานอยากจะหา W มันก็ต้องเอาแรงคูณระยะการกระจัดแหละ ทีนี้ปัญหาครับแล้วจะเอาแรงตัวไหนมาคิดครับระหว่าง F sin 60 กับ F cos 60 นี่จะเอาแรงตัวไหนมาคำนวณครับ มันต้องใช้ F cos 60 ครับ ทำไมครับทำไมข้อนี้ต้องใช้ F cos 60 มาคำนวณ เพราะไอ้แรง F cos ตัวเนี้ยไอ้แรง F cos ตัวเนี้ยมันขนานกับ x ไงใช่ไหมครับ F cos ที่มันขนานกับ x ไง เลยใช้ F cos นั่นแหละมาคูณกับ x เอ้าเสร็จแล้วหนูก็นั่งบวกลบคูณหารแทนค่าไปเดี๋ยวหนูก็ได้งานแล้วนี่อุ้ยโดนโจทย์พลิกแพลงกลั่นแกล้งเล็กน้อยแต่ก็ยังเอาอยู่นะหนูเนาะเอ้าลุยต่อเลยได้ W เท่าใดว่ากันไปนะครับ อันนี้หนูก็แทนค่าธรรมดาเลยครับ F ก็คือ5เนาะหนูเนาะ F ก็คือ5ตัวนี้เนาะเอาใส่เลยนะครับ F คือ5 cos 60 องศาเท่าไรวะ cos 60 เศษ1ส่วน2ครับใครจำไม่ได้ก็เปิดดูตารางตรีโกณมิติแต่เดี๋ยวหนูทำโจทย์ไปบ่อยๆเดี๋ยวมันก็จำเองไอ้ cos 60 คือเศษ1ส่วน2ส่วน x ก็คือ3เมตรครับหนูระยะการกระจัดก็คือ3เมตรนี่เสร็จแล้วหนูก็บวกลบคูณหารครับ เอา5คูณ3ก็จะได้15นะครับเอา5คูณ3ได้15แล้วเอา2ไปตัดเอา2ไปหารข้อนี้จะได้งานมีค่าเป็น 7.5 จูลครับหนูครับ เรียบร้อยจบข่าวนี่มาโดนข้อคอควายนี่เขาหลอก ต้องพลิกแพลงไปตามสถานการณ์หน่อยอย่างนี้ครับ และไอ้ที่ผ่านไปนั้นเนี่ยคือสิ่งที่ครูต้องเพิ่มเติมให้หนูเป็นประการที่หนึ่งนะครับหนูครับ ก็คือ ไอ้ F กับ X มันต้องขนานกันนะมันถึงจะคำนวณได้ถึงจะใช้สูตรได้ แต่ถ้าหากว่ามันเกิดตั้งฉากกัน F กับ X ตั้งฉากกันไอ้อย่างนี้ห้ามคำนวณครับต้องตอบงานเป็นศูนย์เลยนะครับและถ้าเกิดแรงนั้นเอียงก็แตกแรงก่อนครับแตกแรงก่อนแล้วก็ใช้แรงตัวที่ขนานเฉพาะไอ้ที่แตกแล้วขนานนั่นมาหางานครับ นี่สรุปก็เป็นเช่นนี้เอา ใครยังสรุปไม่สวยยังจดไม่ perfect สมบูรณ์หนูจดให้สวยๆครับหนูเรื่องราวมันจะหยุมหยิมละเอียดเพราะฉะนั้นต้องเน้นจดให้สวยงามครับเอาจดใครจดไม่สวยให้โอกาสจดนะครับและเดี๋ยวก็ไปดูโจทย์ต่อเนื่องเดี๋ยวก็เก่งแล้วหนูไม่มีอะไร ตรวจสอบให้ดีครับใครยังจดตรงไหนขาดตกบกพร่องเสริมไปเสริมไป มาที่นี่มาดูโจทย์พลิกแพลงเสริมประสบการณ์ชีวิตกันสักนิดนะหนูนะเอาบนจอหนูลองค่อยๆตั้งสติอ่านครับหนูครับ ข้อนี้ไม่ยากอะแต่มันต้องมีสติมีสมาธินิดนึงนะครับ ไอ้ข้อนี้หนูเขาบอกว่านะครับมีชายคนหนึ่งเนี่ยนะครับหนู ออกแรงแบกของ คำว่าออกแรงแบกของก็แสดงว่าออกแรงยกขึ้นข้างบนจริงไหมครับออกแรงแบกก็คือออกแรงยกขึ้นข้างบนเอ้าข้อนี้แรงอยู่ในแนวพุ่งขึ้น เสร็จแล้วเดินไปข้างหน้าครับหนูเดินไปข้างหน้าอย่างนี้เขาถามว่างานมีค่าเท่าไหร่เอาไอ้อย่างเงี้ยแรงกับระยะการกระจัดมันก็ตั้งฉากกันนะสิ F กับ X มันก็ตั้งฉากกันนะสิเพราะว่าออกแรงแบกขึ้นแต่ดันเดินไปในแนวราบเดินไปข้างหน้าแนวราบมันตั้งฉากกันถ้ามันตั้งฉากก็ต้องตอบ W งานนี่มีค่าเป็นอะไรเลยครับศูนย์เลยครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เล่นง่ายนี่ขายคล่องเลยตอบงานเป็นศูนย์ W เท่ากับศูนย์จอดจบครับ อีกสักข้อสิครับหนูครับไอ้โจทย์พลิกโจทย์แพลงเนี่ยนะครับหนูครับหนูลองตั้งสติอ่านโจทย์ข้อนี้ดีๆนะระวังเขาหลอกนะ ไอ้ข้อนี้หนูเขาบอกว่ามีชายอยู่คนหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับแล้วนะครับก็ออกแรงแบกกระสอบข้าวสารอย่างนี้ และไอ้กระสอบข้าวสารอันเนี้ยมีมวลเท่ากัน100กิโลกรัม อันว่ามวลนั้นหรือคือตัว M นะครับข้อนี้ M มวลเนี่ยเท่ากัน100กิโลกรัมนะครับ เดี๋ยวหนูเงยหน้าดูครูตรงนี้นิดนึง อันว่ามวล100กิโลกรัมเนี่ยหนูมันก็ต้องมีน้ำหนักตัวดิ่งลงถ่วงลงน้ำหนักของข้าวสารที่ถ่วงลงก็จะหาได้จาก M คูณ G อันนี้น้ำหนักนะนี่น้ำหนักนะ M มวลก็คือ100กิโลกรัมไอ้100กิโลกรัมเนี่ยมันคือมวลมันคือ M เอามาใส่ตรงนี้ ส่วน G ขออนุญาตใช้10แล้วกันนะครับ คูณกันดีๆครับหนูก็จะพบว่ามันจะมีน้ำหนักดิ่งลงตรงเนี้ย 1,000 นิวตันนี่คือน้ำหนักครับคือน้ำหนักของถุงข้าวสารอันนี้ ทีนี้ครับไอ้ถุงข้าวสารนี่มันมีน้ำหนักดิ่งลงมากดลงมา 1,000 นิวตัน เวลาหนูจะออกแรงแบกเวลาหนูจะออกแรงยกอ่ะอย่างน้อยๆหนูก็ต้องใช้แรงยกเป็น 1,000 นิวตันด้วยจริงไหม เพราะฉะนั้นไอ้โจทย์เนี่ยแรงที่หนูใช้ F ที่หนูใช้มันต้องเป็น 1,000 นิวตันนะครับไม่ใช่100กิโลกรัมตัวนี้นะครับไม่ใช่นะครับ100กิโลกรัมนี่มันมวลนะครับมันคือตัว M ส่วนไอ้แรงนั้นน่ะหนูต้องไปหาน้ำหนักก่อนอย่างนี้เคลียร์ไหม เดี๋ยวต่ออีกนิดนึง ออกแรงแบกเสร็จแล้วก็เดินไปข้างหน้าครับเดินไปข้างหน้าได้ระยะ10เมตร แล้วต่อจากนั้นครับหนูปีนบันไดขึ้นไปอีกครับในแนวดิ่งปีนบันไดขึ้นไปอีกได้ความสูง3เมตรครับอุ้ยเดินไปข้างหน้าด้วยและปีนขึ้นไปข้างบนด้วยถามตูมเดียวครับไอ้อย่างเงี้ยงานนี่ก็เท่าไรให้หนูหา W ให้หา W ไม่ยากหรอกก็เอาแรงคูณ x นั่นแหละไม่มีอะไรหรอกอยากหา W นั่นง่ายเอาแล้วคูณยังไง นั่นแหละนั่นแหละนะเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ตอนนี้นั้นหนูวิเคราะห์โจทย์แล้ววาดรูปให้ทันครูแค่นี้ก่อน ไอ้ข้อนี้หนูอยากจะหางานอยากหา W หนูก็แทนค่านะครับแรงก็คือ 1,000 นะหนูเนาะแรงก็คือ 1,000 เอาใส่ไป แล้ว x ล่ะครับหนูระยะทางระยะการกระจัดเนี่ยหนูจะใส่ตัวไหนอ่ะจะใช้10หรือใช้3หรือเอาทั้ง10ทั้ง3บวกกันเอาระยะ x เป็นตัวไหนดี ข้อเนี้ยหนูจะต้องใช้ x เป็น3เท่านั้นครับหนูครับ เพราะว่าแรงมันอยู่ในแนวดิ่งมันอยู่ในแนวยกขึ้นแรงอยู่ในแนวดิ่ง x มันก็ต้องอยู่ในแนวดิ่งด้วยเพื่อมันจะได้ขนานกันไงใช่ไหมครับจะได้ขนานกันแรงดิ่งเพราะนั้น x ก็ต้องดิ่งระยะทางระยะการกระจัดก็ต้องดิ่งมันจะได้ขนานกันเพราะฉะนั้นหนูต้องใช้ x เป็น3เมตรครับคือใช้ตัวขนานคูณเสร็จก็จะตอบงาน W มีค่าเป็น 3,000 หน่วยเป็นจูลหรือนิวตันเมตรก็ได้นะครับงานมีหน่วยเป็นจูลจูลก็คือนิวตันเมตร เรครับจบครับเรียบร้อย ลองเช็คดูลองตรวจดูครับ อีกสักข้อสิหนู ไอ้ข้อนี้มีอะไรแปลกนะครับหนูตั้งสติอ่านดีๆอย่าให้เขาหลอกนะ ไอ้ข้อนี้หนูมันมีกล่องอยู่ใบหนึ่งครับนี่กล่องเบอร์บรานะครับแล้วกำลังเคลื่อนไปข้างหน้าครับมันกำลังถลายไปข้างหน้าเคลื่อนไปเคลื่อนไป เสร็จแล้วนั้นไซครับเขาบอกว่ามันโดนแรงต้านการเคลื่อนที่ครับนี่โดนแรงต้านมาข้างหลังอย่างนี้ และไอ้แรงที่ต้านตัวนี้มันมีขนาดเท่ากับ8นอหนูนิวตัน แต่ไอ้แรงที่ต้านนี่มันเอียง60องศากับแนวราบนะครับนี่ตามรูปภาพที่ครูกำลังวาดครับไอ้แรง8ตัวนี้มันเอียง60องศาอย่างนี้ เสร็จแล้วเป็นแรงต้านการเคลื่อนที่ด้วยเป็นแรงต้านไปข้างหลังด้วย ต้านจนกระทั่งสุดท้ายทำให้ไอ้วัตถุเนี่ยหยุดนิ่งครับวัตถุนี้หยุดนิ่งในระยะ3เมตรครับหนูเคลื่อนไปข้างหน้านะครับได้ระยะ x เป็น3เมตรแล้วจอดเลยครับเขาถามครับงานมีค่าเท่าไหร่งานของแรงต้านเนี่ยมีค่าเท่าไหร่นี่ เอาหนูวาดรูปไปก่อนละกันครับบางคนอ่านโจทย์แล้วยังไม่เก็ตอ่านโจทย์แล้วนึกไม่ออกถ้าหนูอ่านโจทย์แล้วเอ๊ะไม่รู้มันเป็นยังไงหนูลองวาดรูปแบบครูครับเอาโจทย์มาค่อยๆวิเคราะห์ค่อยๆวาดรูปแบบครูครับแล้วเดี๋ยวมันจะเริ่มทำได้ วาดรูปเสร็จเห็นรูปสำเร็จหลายคนยิ้มละเสร็จแล้วง่ายเลยข้อนี้แรงมันเอียงใช่ไหมหนูแรงมันเอียงใช่ไหมก็ถ้าแรงมันเอียงก็แตกแรงสิครับ อ่านว่าแรง F ถ้าหนูแตกมาตรงนี้นะครับแตกมาตรงนี้ไอ้นี่อยู่ติดมุมครับหนูแตกมาตรงนี้อยู่ติดมุมแรงที่แตกและอยู่ติดมุมย่อมได้ F cos นะครับย่อมได้ F cos 60 องศา แตกลงข้างล่างตรงนี้อีกตัวไอ้นี่ไม่ติดนะถ้าไม่ติดก็จะได้ F sin 60 องศาเอ้า concept เดิมหลักการเดิมก็คือแรงมันเอียงก็ต้องทำการแตกและต้องทำการแตก เสร็จแล้วหนูอยากจะหางานก็ใช้สูตรเอาแรงคูณกับระยะทางเนาะ ปัญหาครับแล้วหนูจะใช้แรงตัวไหนมาคิดนะครับระหว่าง F cos กับ F sin เอาแรงตัวไหนมาคิด ข้อนี้มันต้องใช้แรงที่ขนานกับ x x อยู่ในแนวราบ เพราะฉะนั้นแรงที่ใช้ก็ต้องใช้แรงแนวราบครับก็คือใช้ F cos 60ไปนะหนูใส่ไปนะครับแรงนี่หนูต้องใช้ F cos 60นะครับส่วนระยะทางก็คือ x เอาไปคูณกัน ทีนี้หนูเงยหน้าดูครูนิดหนึ่งสำคัญมากเลยตรงนี้สำคัญสุดๆเลยจำไว้เป็นประสบการณ์เลยทีเดียว เนื่องจากว่าแรง F cos ของหนูตัวเนี้ยไอแรง F cos ตัวเนี้ยมันมีทิศต้านการเคลื่อนที่ไปข้างหลัง วัตถุถลายมาข้างหน้าแต่ไอแรงเนี่ยมันต้านไปข้างหลังมีทิศไปข้างหลังถ้าแรงมีทิศไปข้างหลังหนูต้องใส่เครื่องหมายลบเข้าไปด้วยนะ F cos 60 มีทิศไปข้างหลังต้องใส่เครื่องหมายลบด้วย ตรงนี้เก็บไว้เป็นประสบการณ์เอาเขียนไปเขียนไปเขียนไปเขียนลงเขียนลบไปนะครับ และเดี๋ยวแทนค่านั้นใส่อีกแค่เล็กน้อยก็จบแล้วหนูเดี๋ยวได้ละ เอาเสร็จแล้วไหนหนูลูกแทนค่าสิครับลบนะครับ F ก็คือ8ครับหนู F คือ8นะครับ F คือ8 cos 60 องศาคือเศษ1ส่วน2เนี่ยเมื่อกี้ก็โดนไปทีเริ่มจำได้เริ่มจำได้เนี่ยถ้าทำโจทย์บ่อยๆมันจะจำเองอะ cos 60 คือ1ส่วน2ส่วน x ก็คือ3เมตรเนาะ x คือ3หนูค่อยๆตัดนะเอา2ตัด8ก็เหลือลบ4แล้วเอา4คูณ3ตอบครับงานเป็น12แต่ติดลบนะครับงานติดลบนะครับ12จูลจบครับข้อนี้ตอบ W งานมีค่าเป็น12จูลติดลบ สาเหตุที่เป็นลบเพราะว่ามันเป็นงานของแรงต้านการเคลื่อนที่ หนูจดจำตรงนี้ไว้ครับเอาเปลี่ยนสีปากกาหน่อยแล้วหนูจดให้แม่นจำให้แม่นนะครับงานของแรงต้านการเคลื่อนที่งานของแรงต้านการเคลื่อนที่จะมีค่าเป็นลบอย่างนี้ครับจะมีค่าเป็นลบอย่างนี้เสมอครับเสมอเอาจดไปด้วย W งานของแรงต้านนี่จะติดลบเสมอ